ใครเจอคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านความรักครั้งต่อไปของคุณราศีอะไรจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวดูหน่อยว่าดวงของคุณเนี่ยนะเป็นคนวันอะไรนะคะแต่ถ้าใครอยากไปเจาะวันเดือนปีเกิดจับคู่ราศีความรักเนื้อคู่ไปดูที่ช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะ ไพ่พลังงานนะคะว้าวคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักถ้าคุณโสดมานานนะแล้วถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมถุนตุลกุมเนี่ยคุณจะได้พบเจอความรักและคุณ จะมีเกณฑ์ว่าราศีที่จะเข้ามาเป็นพลังงานของชาวราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะแล้วก็มีราศีเดียวกันกับคุณจะเข้ามาในเกณฑ์ความรักครั้งต่อไปความรักครั้งนี้เกณฑ์การเจออาจจะมาจากการที่คุณไปท่องเที่ยวเดินทางการไปงานมงคลนะคะก็มีเกณฑ์พบเจอแต่คุณต้องออกจาก safe zone ออกไปนะแล้วคุณจะเจอความรักและเป็นความรักที่อบอุ่นด้วยและเป็นรักต่างวัยจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนรักอายุน้อยกว่านะคะ